สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมวันพีซนะครับ ผมก็ไม่ได้มาสุ่มถังหาตัวละครอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมจะมาสอนเข้าเกมนะครับ แล้วก็สมัครไปด้วยนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งครับที่เขาหามานะครับผมก็เข้าเกมยังไงผมเข้าไม่เป็น โอเค ผมก็จะมาสอนให้เลยนะครับ ก็ ก็จะเข้าเหมือนเซิร์ฟไทยนั่นแหละ แต่มันจะยังไง <laughs> โอเคตัวผมจะมาสอนให้แล้วกัน อันแรกนะครับ มันจะเป็นเฟซนะครับ ก็ถ้าใครมีเฟซก็สามารถล็อกอินเฟซได้เลยนะครับผม อันที่สองครับก็เป็น Google นะครับ ถ้าเราใช้ Google สมัครเนี่ย พอเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านไอตัวรหัสอีเมลของเราอ่ะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เพราะว่ามันจะส่งรหัส รหัสอ่ะ ส่งแบบรหัสมาทางอีเมลเรา เราก็จะสามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้แบบอีเมลแบบสมัครมั่วๆนะครับ โอเค ผมก็จะนี่กดเข้ามาตรงสีเหลืองนะครับผม โอเค ก็ตรงเนี้ยสีดำนะ เออ สีดำมันสมัครรหัสนะ โอเค พอเรากดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อัน อันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นให้เราใส่ชื่อนะครับ อันที่สองรหัสผ่าน อันที่สามอีเมลนะครับ ก็ผมย้ำเลยนะครับว่าถ้าสมัครแบบนี้นะครับ แบบใส่อีเมลมั่วๆเนี่ย มันสมัครได้ครับ แต่มันจะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับผม ก็ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนรหัสผ่านก็ตั้งรหัสผ่านดีๆแล้วก็จำให้มันได้ด้วยนะครับผม โอเค ผมก็จะสาธิตให้ดูเลยนะครับ โอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับ หลังจากที่เราได้สมัครไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็อันแรกเป็นชื่อ อันที่สองเป็นรหัสผ่าน อันที่สามเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็กดไปเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเข้าเกมได้ปกติเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเราสมัครแบบใส่อีเมลเอา มันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับ ยกเว้นเราจะใช้อีเมลที่เราสมัครจริงๆใน Google เลยนะครับ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือถ้าอยากเข้าใจมากกว่านั้นก็ผมจะทิ้งลิงก์เพจผมแล้วก็ Facebook ส่วนตัวให้สอบถามมาได้เลยนะครับผม